สวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมให้ชมพระเครื่องที่มีความเก่าแก่งดงามมากๆด้วยลักษณะของการจัดสร้างนะครับ นั่นคือพระงั่งพิมพ์เศียรโล้นอยุธยานะครับ หรือพระงั่งเศียรโล้นอยุธยานะครับ ผมขออนุญาตให้ชมองค์พระงั่งนะครับ ด้านหน้านะครับประทับองค์พระงั่งทั้งองค์นะครับ ซึ่งด้านหน้าเป็นแบบนี้ครับ ผมให้ เอฟ ซี ชมนะครับ แล้วผมก็หมุนไปรอบๆนะครับ หมุนไปรอบๆนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีรูนะครับสำหรับร้อยเชือกนะครับ หรือสอดโลหะเข้าไปเพื่อที่จะเกี่ยวกับองค์พระงั่งนะครับ องค์นี้นะครับ พระงั่งองค์นี้เป็นพระงั่งพิมพ์เศียรโล้นหรือพระงั่งเศียรโล้นอยุธยาที่จะสร้างด้วยโลหะสำริดทองดอกบวบนะครับ หรือทองดอกบวบนะครับ ด้านล่างเป็นแบบนี้ครับ อุดฐานนะครับ ชัดเจน คมชัดเข้มขลัง และก็หายากมากๆ เป็นพระเครื่องรายการที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ เพราะว่าเก่าแก่มากๆ และก็จัดสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว ที่ผมเคยแนะนำและรีวิวไปครั้งแรกนั้นนะครับ เมื่อนะครับคลิปแรกๆของวันนี้นะครับ ก็คือพระงั่งเขมรนะครับ ซึ่งมียอดนะครับเกตนะครับ เอียงขวานะครับ ส่วนอันนี้เป็นพระงั่งเศียรโล้นอยุธยานะครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบนะครับ สนใจที่จะเช่าบูชาจริงๆ มีความศรัทธาจริงๆ ให้รีบติดต่อมานะครับ เนื่องจากพระเครื่องเก่าแก่อย่างนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะหายากและก็มีจำกัดนะครับ ขอบคุณมากนะครับ